สวัสดีจ้าน้องๆเจอกันอีกแล้วนะกับพี่วาร์ปพาปั่นนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นอาลีบาบาให้ทุกคนได้ดูนะรีวิวอาลีบาบานะแต่จะเป็นซื้อโหมดฟรีเกมนะก็ไม่ได้ปั่นนะวันนี้ซื้อเอานะ พกมา หนึ่งพัน บาท ก็ อย่าลืมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้พี่วาร์ปพาปั่นให้ด้วยนะ ก็ ถ้าใครอยากเล่นหน้าดิสเว็บเดียวกับพี่วาร์ปก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ description เลยนะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ โอเคเริ่มต้นเท่าไหร่ดีนี่เกมพิเศษอยู่นี่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมบนขวาเนี่ย คือเป็นการซื้อเกมนะ เราจะซื้อเราพกมาพันหนึ่งอ่ะ ซื้อสัก เอ่อ สามสามเก้าสักสามรอบแล้วกันนะสามรอบดูแล้วกันนะไปลุยกันเลย อุ้ยก่อนเข้าก็ดาบคู่เต็มแผงไป อู้ อันนี้ยังไม่เข้าเลยนะเนี่ย อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าสิบสองบาทบิ๊กวินก่อนเข้า จัดไป เอาเรื่อง เรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ไป ลุยกัน อ่ะแล้วมาลุ้นเสี่ยงโชคกันเสี่ยงดวง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคูณอย่าได้คูณ สองสองไม่เอาคูณหนึ่งคูณสองไม่เอา อ้าวคูณสาม ใจหายเวฟใจหายเวฟ คูณหนึ่งมาเอามาทำไมวะ ใช่ปะ โอ้ตายตายตาย อ่ะ เริ่ม นี่เราซื้อไปสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยแปดสิบกว่าบาท คูณสามตอนนี้คูณเก้าไปแล้วนะ แต่ไม่มีอะไรให้คูณดิประเด็นคือตอนนี้ไม่มีอะไรให้คูณด้วยดิ โอ้ไม่เข้าเลยว่ะ คูณสิบสอง อ่า คูณสิบสองแรกกว่าจะมา โอ้ คูณสิบห้า สองร้อยสามสิบหก ได้มาอีกไหมสองร้อยหกสิบ อุ้ย โอเคบิ๊กวิน สองสองแปด สองสองแปดได้อีกไหมอีกสักรอบไหม คูณสามคูณสิบแปดแล้วนะตอนนี้ โอ้ไม่ได้เจ๊ง ดอกแรกเจ๊ง ซื้อสามร้อยกว่าบาท ซื้อสามร้อยกว่าบาท เจ๊งไปหกสิบหกบาทแล้วอ่ะ เออประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าบาท ไปรอบที่สองไป ซื้อตั้งสามแปดสี่นะสามร้อยแปดสิบสี่บาท ก่อนเข้าก็นิดๆหน่อยๆตอดมานิดๆหน่อยๆเมื่อกี้ขนาดคูณสามนะเว้ย อ่ะ อย่าได้คูณหนึ่งก็พออย่างอื่นได้หมด อ่าคูณสอง โอเค ลุ้นกัน แต่แม่งฟรีเกมมันเกลือจังวะ เกลือเกิน ตะกี้ซื้อสามร้อยแปดสิบเท่าไหร่นะสามร้อยแปดสิบสี่ป่ะ เออได้อยู่อ่านี่มา อือหือ อ่าได้เจ้าหญิง คูณแปดตอนนี้คูณแปด คูณสิบ เก้าสิบเจ็ดบาท ช้าไปน้อยไป น้อยไป เฮ้ยอย่าบอกว่า scatter เข้าอีกรอบนะเว้ยโอเค big win big win ตรงไหนวะร้อยยี่สิบบาทเนี่ยนะ โอเคสองร้อยแปดสิบเก้า น้อยไปดี big win เนี้ยแปดสิบแปดบาท คูณสองคูณ อือหือ โอ้เจ๊งอีกแล้วว่า เจ๊งคือแบบเจ๊งนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่เจ๊งเยอะอ่ะ อีกแล้วนะ อีกแล้วนะ โอ้ มา สี่ร้อยแปดสิบไปเลย สี่ร้อยแปดสิบไปเลยครั้งนี้ ไปวัดกันไปเลย ต้องให้ได้มากกว่าสี่ร้อยแปดสิบนะ ต้องให้ได้มากกว่าสี่ร้อยแปดสิบ ไม่เอาคูณหนึ่งอย่างเดียวนอกนั้นได้หมด คูณสองเอ๊ะ คูณสองแม่งใหญ่กว่าชาวบ้านเลยเว้ย เอ๊ะ คือมันเสียนิดๆหน่อยๆมันโดนนิดๆหน่อยๆอ่ะมัน แทนที่มันจะต้องได้แล้วอ่ะนะ คราวนี้ซื้อซื้อเยอะด้วยนะสี่ร้อยแปดสิบนะ อืม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหกช่อง โอ้โห big win แต่ combo ไม่มา big win แต่ combo ไม่มา เหลือสี่หมุนสุดท้ายยังไง หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยกว่าบาท อือหือ ทันป่าวะเนี่ยเหลือกี่หมุนสามหมุน ทันว่ะ เกือบอีกแล้วว่ะ สองร้อยแปดสิบ เอ้ยสามร้อยยี่สิบแปด เมื่อกี้ซื้อไปสี่ร้อยแปดสิบทันไหมได้ไหมเฮ้ยได้อยู่ว่ะ โอ้ไม่ได้ได้ช้าไป ช้าไป เฮ้ยอย่าบอกว่า อุ้ย อือหือเนี่ยเห็นป่ะมันขาดนิดๆหน่อยๆตลอดเลยนะ ได้สี่ร้อยเก้าบาทอะ เนี่ย ไม่ได้อีกแล้วอะ มาสี่ร้อยแปดสิบอีกรอบนึง ก่อนเข้าก็ได้ไป โอเค บิ๊กวินก่อนเข้าไปดี ต้องได้มากกว่าสี่ร้อยแปดสิบอีกนะ อย่าเอาคูณหนึ่งมาก็พอ คูณสองเนี่ย อืม คูณสองแยะ คูณสองแยะ แยะ ไป ต้องได้มากกว่าสี่แปดศูนย์นะ ถึงจะเรียกว่ากำไรนะ อู้ อู้ อือหือ อุ้ยจน ผมไม่อกี้โจรมาเป็นแผงเลยนะได้ดาบ ดาบคู่ดาบคู่มา เจ้าอุ้ยสองร้อยเจ็ดสิบเต็มแผง โอ้ยเจ้าหญิงมาไหมช่องสาม โอ้ยเสียดายไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ โอ้ ยังไง โอ้ย คูณแปด โอเค ไม่ได้อีกแล้ว อะไรวะ ขาดทุนเล็กๆน้อยๆจิ๊ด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 อะไรก็ไม่รู้ว่ะ ดูดิเอ๊ะ อะไรวะ เจ๊งอย่างเงี้ย เนี่ยวัดใจนะ วัดใจเลยถ้าเจ๊งก็ ก็เลิกนะพอเลิกนะวันนี้ พอเลิกเลย มันไม่ได้เลยอ่ะ โอเคสี่สิบสามอ่ะ พอพอพอ อย่าบอกว่าคูณหนึ่งนะกูจะได้คูณหนึ่งนะอย่าบอกนะ นั่นไง พูดไม่นะขาดคำแม่งดวงปากกูนี่ อืม ไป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  หกบาท โอ้ยับเลยครั้งนี้คือยับเลย เละตุ้มเป๊ะ คูณหนึ่ง ซื้อสี่ร้อยกว่าบาท อีกสองเกมสุดท้าย โอ้ย เกินไปมุ้ย โอ้โหชัดเลยชัดเลยนะ ก็ ปั่นอาจจะเข้าก็ได้นะแต่เรามาซื้อ ฟรีเกมเอานะ มาก็ ยอมต้องเจ๊งไปนะเจ๊งไปหกร้อยกว่าบาทนะ วันนี้พอพกทุนมา หนึ่งพัน นะเกม อาลีบาบานะ อาลีบาบาก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่แนะนำนะใครจะมาลองปั่นหรือว่าลองซื้อฟรีเกมโหมดฟรีเกมดูก็ได้นะ ก็ วันนี้ก็ไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พี่วาร์ปพาปั่นให้ด้วยนะใครอยากเล่นหน้าเว็บเดียวกันก็ ลิงก์อยู่ใต้ description ด้านล่างเลยนะจ๊ะโอเคจ้ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บ